พี่จ๋าฝากเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย ชีวิตขึ้นชื่อว่าเมียฝรั่ง ไม่เคยมีค่าให้กับครอบครัว โอ้ยส่งซอยเหลือมานี่สิบห้าปีพี่นี่เอ๋ยถึงเวลาตอนนี้พ่อแม่สิแบ่งสมบัติยกให้ผู้ดูแลพะนะ คนดูแลก็คือน้อง แต่คนส่งเงินเขาบ่เคยคิดถึง อันนี้มันแมนบออันโตเฮานี่บ่มีค่าเขามองแค่ว่าเฮาเป็นผู้ส่งเงินเท่านั้นเองเป็นตัวผลิตเงินเท่านั้นเองพี่จ๋าเอ้ยน้อยใจหลาย เออบ่มีในแนวนะคะแม่ห่วงคนไกลอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะคะยายจ๋าอยากพูดเลยว่า พ่อแม่ของเราเนี่ยเขามองว่าเราเป็นคนเก่ง เขามองว่าเราเป็นคนช่วยเหลือทุกคน แล้วเขาคิดว่าวันข้างหน้าเราไม่ลำบาก สิ่งที่เราทำมา เออเขามองคนใกล้ตัวที่เขาผูกพันแล้วก็เขาอยู่ใกล้แล้วมองว่าลำบากยิ่งกว่าเรา อ่าแล้วว่าเรามีความสามารถที่จะยืนได้ ถ้าวันข้างหน้าไม่มีเขาก็ตามนะคะอย่าเสียเวลาน้อยใจเนาะแต่ก็นึกถึงอีกอย่างนะคะ การที่เราเป็นผู้ดูแลครอบครัวมาตลอดเนาะพี่น้องลูกหลานทุกคนส่งเท่าที่ส่งได้เนี่ย พอส่งไม่ได้กับเจอปัญหาเนี่ย อันนี้ก็เศร้านะคะ ให้นึกถึงหัวอกคนเป็นลูกไก่บ้านเด้อนะคะ ตัวยายจ๋าไม่เจอนะคะตรงนี้ แต่ก็สงสารที่น้องเขาฝากมาเนาะ มันทำให้อิ่ม มันทำให้เบื่อครอบครัว มันทำให้ไม่อยากกลับไปบ้านนะคะพี่น้องอ่ายามได้ก็มีความสุข อืม แค่คำว่าขอบคุณนะคะ พอวันไหนไม่ได้ เราเป็นหมาตัวหนึ่ง อืม กลายเป็นคนที่ไม่เอาพี่เอาน้อง กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แล้วมาวันนี้แม่ตัดสินใจนะคะ ยกบ้านที่เราสร้างให้น้องชาย เพราะว่าน้องชายเป็นคนดูแลพนาเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ฮ้องไห้นะคะ ก็หันใจเข้าลึกๆ เออ เนาะ ก็พูดกับแม่ไปว่า อ้าวแล้วหนูลากลับไปจะไปอยู่ยังไง เขาว่าอย่างนี้เนาะ ก็หวังว่าแก่เฒ่าก็จะกลับไปบ้าน บ้านก็เป็นบ้านที่หนูสร้าง เออ หนูก็คิดว่าเป็นของหนู แม่ก็เลยพูดขึ้นว่า มึงจะมาเอาอะไร ตัวมึงสบาย มีผัวฝรั่งอยู่เมืองนอก มีเงิน เมื่อใดกลับมามึงก็มาสร้างเอาไหม อันนี้น้องบ่มีความสามารถ ยกให้น้องไป เพราะน้องเป็นคนดูแลพ่อแม่ ยามเจ็บยามป่วยมึงมาบ่ได้ เออ ส่งแต่เงิน ให้นึกถึงคนอยู่ไกล ว้าย จุกบอพี่น้องคำนี้ผู้ใดเคยเจอคอมเมนต์มาเด้อเด้อ เจ็บปวด เจ็บปวดนะ ยายจ๋าก็พ่อแม่เจ็บป่วยนี่โชคดีคุยกับน้องรู้เรื่อง เราเป็นตัวเงินพี่น้องเป็นคนดูแลนะ ค่อยบ่ได้เจอแบบนี้เด้อ โอ้ย กอดกอดเจ้าของเรื่องราวเนาะ อ่ะ สู้หาไม่ บ่ตายหาไม่เนาะ เงินทองหาได้ฮักเจ้าของหลายๆเด้อ เจ้าของเรื่องก็ได้ เว้าแล้วก็ไป